จังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจิตอาสาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีโดยการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้แบ่งกลุ่มการทำกิจกรรมอาทิการดูแลบำรุงต้นทุเรียนพันหมอนทองทรงปลูกในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการกำจัดต้นกระฉุดที่ขวางทางน้ำตัดแต่งกิ่งไม้ปรับภูมิทัศน์โดยรอบศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริเพื่อให้มีความสวยงามสะอาดตาทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 และเพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์